มีบอลคู่พิเศษระหว่างลูกทรายกองดินกับสอคำสิงห์ เอฟ ซี ครับ ศักดิ์ศรีครับ
ตอนนี้บอลที่สุรวัฒน์ครับสุรวัฒน์ล็อกหนึ่งทีสองคำสิงยังไง ยิงลูกเยอะครับ หลากจี้มาแล้ว สมรักสองสิงห์ว่าไงครับ สมรัก บางยาครับบางยาโดนแหวกมาแล้วหมายเลขเก้าครับยิงไกลแล้วแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อย เลี้ยงอีกครับเอาละครับเลี้ยงครับหมายเลขเก้าครับยังไง
อ่าครับพบกับ channel Kamsing Family นะครับ วันนี้มีบอลคู่พิเศษระหว่างลูกทรายกองดินกับสอคำสิงห์ เอฟ ซี ครับ ก็ศักดิ์ศรีครับ มวยแต่มวยไม่ต่อยอะเราไม่ต่อยเรามาเล่นบอลแทน อ๋อผมจะวอร์มนะครับ ผมจะเตะแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอดูกัน
คู่หนึ่งครับที่สนุกครับเพราะว่าทั้งสองทีมก็ยัง ครับขาว นะครับน้องบาสแม่ เหลือที่โบครับเริ่มเกมเคลียร์คู่นี้ครับ บอลมาที่หมายเลขห้าครับของสองครับสิงห์ มาเอาแล้วในฟอร์มครับตัดบอลไม่ได้ยังหลุดมาครับแหวกสองมาเอาเลยครับเพชรสุริยาสิบห้าดีลูกสตรีมาแม่ย้อนหลังครับสองคำสิงห์ตัดบอลไม่ได้ยกโด่งมาพี่บาสจับบอลไม่ได้ยังไงครับ หมุนหนึ่งทีจะสองหรือเปล่าโอ้โหแม่ได้ยิงจังหวะแรกครับยังไงสองคำสิงห์ ที่ฝั่งซ้ายของสอคำสิงห์ ลากบอลมาแหวกมาสองครับจ่ายออกมาติดในฟอร์มก็สกัดบอลไม่ได้ในฟอร์มจ่ายมาที่รถถังจิตรเมืองนนท์ครับ รถถังช่วงหลังปืนฝืนแล้วยกออกมา ติด ผู้เล่นของสองคำสิงห์ครับดักบอลไม่ได้ ล็อกหนึ่งทีสวยครับจังหวะนี้หมายเลขเก้า ของสองคำสิงห์ก็แหวกสวยครับยังไงยิงลูกนี้โอ้โห เบานิดนึง กำลังเล่นบอลอยู่โค้งซะด้วยนะครับรถถังกระโดดบอลมาให้กับฝั่งยาวฝั่งยาวบอลลงหนึ่งทีแม่ลูกนี้จับบอลไม่ดีครับหมายเลขห้าตัดบอลไม่ได้บอลที่สมรักคำสิงห์ล็อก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 หลังหักยังไงยิงลูกนี้อีกแล้ว เฮ้ยให้ยิงก่อนเลย หนุ่มเมืองคนสองคำสิงห์ครับอดีตครับแชมป์ช่องเจ็ดสี นะครับบอลมาที่หมายเลขห้าครับของสองคำสิงห์เปลี่ยนแกนมาครับฝั่งซ้ายยังไงครับยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์คู่นี้ครับเป็นคู่เอกของค่ำคืนนี้ครับคู่ที่สามครับ เอาครับโยกหนึ่งทีแหมคล่องครับคนนี้ของสองคำสิงห์ยังไงหมายเลขเก้าครับ โอ้แล้วครับแม่บายครับจับบอลพลาด เอาดีครับในฟอร์มครับดักบอลไม่ได้ครับฝั่งซ้ายจ่ายมากับสิบสองครับนาวินครับเอาเลยครับนาวินลากขึ้นมาแล้วครับนาวินจ่ายออกมาให้กับรถถังจิตรเมืองนนท์ลูกนี้ยิงเรียบเรียบเรียบร้อย โก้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  บอลมาที่กองกลางครับของสองคำสิงครับคืนบอลมาครับเบอร์สามจ่ายมาแม่ ในฟองตัดบอลได้จ่ายบอลมาที่บังยาเบอร์มาครับบังยาเบอร์ห้าจ่ายมาให้กับในฟอร์มเบอร์สิบหกยังไงครับคืนมาบังยาบังยาดีดมาให้กับรถถังเฮ้ยแล้วก็แล้วก็ยิงโอ้โห เซฟได้ไงวะเนี่ยโอ้โหสุดๆสุริยาเฮ้ย
ไม่มีกองเชียร์แบบเราไม่มีคนกรี๊ดหรอ
ยังมวยนะครับ
นี่ไงกองเชียร์มาแล้ว
ลูกลูก
อย่าพูดอย่าพูด สอง
ครับใช้ตาได้เป็นฟรีคิกครับให้กับลูกสาวของสิงห์ครับสิบสองสามแต่ลูกทุ่งของลูกสาวดีครับบอลอยู่ที่หมายเลขหมายเลขสองยิงลูกนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาหู
โอ๊ยสมรักวิ่งหน่อย
รับวิ่งหน่อยลูกสาวออกเฮ้ย
สมรักวิ่ง
สองกับสี่ครับแม่จับบอลได้ครับตอนนี้บอลที่สุรสครับสุรสล็อกหนึ่งทีครับสองกับสี่ยังไง ยิงลูกนี้
โอ๊ย
แต่รับบอลอยู่ครับจังหวะนี้ครับ
โอ๊ยไม่ต่อยกันไม่ต่อยกัน ไม่ต่อยกัน
ไปครับบอลอยู่ที่ฝั่งขวาครับ จ่ายบอลมาครับให้กับหมายเลขห้าของสองสี่ครับเดินขึ้นมายังไงครับเอาแล้วหมายเลขห้าจอจอแล้วลูกนี้ดึงหนึ่งทีสองสี่คืนมาพี่น้องพี่น้อง
โอ๊ย ไม่เข้าอยู่แล้วแหละ ดูก็รู้แล้ว
บอลมาที่หมายเลขห้าครับหมายเลขห้าของสองสี่ยกบอลมาโดมาก็สวยลุยกับบอลนี้ครับ ก้าวลงมาโดนด้วยวันนี้โอ้โหแม่ประตูการเกมไม่ดีออกมาแต่มันจะเร็วเอาครับเป็นที่ของโอ้โห
ส่งให้ใครไม่ส่งอ่ะส่งให้สมรักแค่นั้นแหละ
หมายเลขสามลูกนี้บอลสกัดไม่ได้เอาละครับบอลมาอยู่ที่หมายเลขห้าของสองสี่แต่ออกมาให้กับหมายเลขเก้าโยกมาสวยครับหมายเลขเก้ายิง ยกบอลออกมาให้กับหมายเลขหกครับ ยกยกบอลมาให้กับพี่บาสครับ โดนไม่เต็มเลย โอเคครับหมดครึ่งเวลาแรกครับ ลูกแซวดีครับขึ้นนำสองกับสี่อยู่สอง
เกียรติมากค่ะ
ดีครับเป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คุณรถถัง
นี่มามาช้าเนี่ย
นอกจากคุณจะ ต่อยมวยเก่งแล้วคุณเล่นบอลเก่งด้วยเหรอคะ
ได้ดูผมยิงว่ะได้ดูผมยิงเปล่า
ผมมาไม่ทัน ผมมาอีกลูกหนึ่ง ผมมาลูกแรกไม่ทัน
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปดู replay
ยังวิ่งหนีไปไหนหรอก
ค่ะได้ นี่ช่อง YouTube หนู
รอไม่ไม่หนีหรอก
อ๋อติดตามอยู่ติดตามอยู่
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้จะไปดูแบบที่สนามบ้างนะคะ
ยินดีครับยินดียินดียินดีเดี๋ยวหรือมี contact อะไรก็อยาก
อุ๊ยได้เหรอ
เล่นกับอยู่ได้ได้ได้เดี๋ยวผมกลับมาจากแคนาดา
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ใช่
ไม่ต้องพูด
เรื่อง
ไม่ต้องพูดเยอะเมื่อกี้กี่ลูกแล้ว
ไม่ต้องพูดเยอะ
ผมมาดูว่าแหมสองทีตอนนี้แก้เกมมันหนักเลยครับลูกแซมดินเนี่ย
สี่ห้าลูกไม่เข้าสักลูก
ไม่นี่
ไม่ใช่ค่ะ จังหวะคุณไม่ได้
ป๋าลงยังป๋า
ยิงไปเต็มโกเอง
เลย
ต้องให้ป๋าลงแล้วแหละ
มันเก็บปุ๊บไปนั้นลองยิงให้มันดีๆมากเข้า
จังหวะพ่อคือไม่ได้เลยรู้เลยว่าไม่เข้าอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวรอดู
แต่นี่อันนี้เกือบเกือบได้ไปอยู่ค่ายพ่อตั้งแต่เล็ก
จริงเหรอทำไม
ใช่ครับ
สามสิบโล
อ่ะ
ใช่ครับตั้งแต่เล็กพ่อ
ทำไมอ่ะ
พ่อเคยอัดฉีดตอนเด็กๆห้าพันตอนที่ไปชกที่ใต้
แม่ลูกของสมรักเล่นดีมากครับเพิ่งเห็นครับครั้ง
อ๋อ
ใช่
แรกครับหมายเลขเก้าครับ
ได้ไปอยู่กับค่าย
ดีแล้วค่ะอยู่จินเมืองนนท์
skill ใช้ได้เลยครับจังหวะดูทีบอลครับ
ใช่ ถ้าไปอยู่กับพ่อก็น่าจะ
ไป อะไรนะ
ตอนนี้สอคำสิงมันยุบไปแล้วดีแล้วพี่อยู่จินเมืองนนท์ดีแล้ว
วาสนา
เออครับครับ
เดี๋ยวไว้หนูไปดูจริงๆนะ
ลงไปครับเรนโบว์แกงครับเรนโบว์แกงมาครับหรือยังครับเรนโบว์แกง
ยินดียินดีครับยินดีครับหรืออาจจะอาจ
ตัวจริงน่ารักมาก
เฮ้ยเดี๋ยวไว้ ชวนไปนั่งรถปอร์เช่
จะพบกับ อะไรวะลืมแล้วนึกก่อน
ยินดียินดีเป็นเกียรติเป็นเกียรติได้เลยกันได้เลยพี่
อ๋ออัสมาแอนตุ๊กตุ๊กครับเป็นคู่ที่สี่
อ่ะหรือไปแข่งกับมัดแตงผมก็ได้
เออขับแข่งกันไหมล่ะ
ของค่ำคืนนี้ครับ
อ่า ได้
ได้
โอ้มาแล้วครับไอ้ก๊อฟเรนโบว์
ได้เดี๋ยวกลับจากแค่ได้เดี๋ยวค่อยแข่งกัน
ได้
ได้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับได้ครับครับยินดีครับเป็นเกียรติมากเหมือนกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
อ๋อหนูนึกว่าเป็นลูกลูกล้อเล่นล้อเล่นอ๋อยอก
ยี่สิบสามอ๋อ
อันนี้ลูกอันนี้ลูก
อ๋ออันนี้ลูกอ๋ออันนี้อันนี้ไม่ใช่ลูกอ๋อยอกยอก
เนี่ย ได้นี่แม่
เห็นเห็นในรูปอยู่ค่ะ
จ้า
ยายดื้อเปล่าดื้อไหม
ฮะ
ฟังฟังอยู่ด้วยกันฟังรู้เรื่องไหม
ดื้อ ดื้อฟังไม่รู้เรื่องพูดภาษาคนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ผมรู้เรื่องกับพ่อนะ
ไม่พี่ส่วนส่วนใหญ่นักมวยก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเวลาฟังต้องแบบมีสมาธิในการฟังนักมวยพูด
นี่ฟังรู้เรื่องไหม
รู้เรื่อง
เรื่องผมปกติ
รู้เรื่องกับพ่อ
แต่พี่สมรักอ่ะ
ไม่หนูเดี๋ยวหนูจะไปถ่ายยูทูบด้วย
ยินดีครับยินดีครับพี่
ใช่เพราะเขาบอกว่าเขาให้ไปดวลรถมัดแต่ง
ยินดีเลย
แตงใช่ไหม
แตงกวาอะไรอ่ะ
เพราะว่า ผมจะแข่งต่อยมวยกับคุณมันก็ไม่ได้ผมจะแข่งกับแฟนคุณมันก็ไม่ได้เดี๋ยวผมชนะเดี๋ยวผมชนะเดี๋ยวผมชนะ
ถึงไปซะแล้วไง
ความขิง
เนี่ยที่มาของมันไม่ได้โม้
เดี๋ยวหนูชนะหนูก็เลยไม่แข่งมวยดีกว่า
ได้เดี๋ยวรอดูให้พ่อชนะก่อนแมตช์เนี้ย
เออเพราะแข่งมวยเดี๋ยวชนะ เอ้าเขาเป็นนักมวยค่ะเขาไม่ได้นักฟุตบอล
โดนนำไปสองศูนย์แล้ว
เดี๋ยวเราไปดวลรถกัน
ใช่เดี๋ยวต่อยมวยหนูชนะไงไม่ได้เหรอ <laughs> เอาอะไรไปชนะเขา นี่ฉันมาสวยเลยนะฉันมาแบบว่า comeback นางฟ้าข้างสนาม
ไม่มาลงมาแล้วครับตกตกวัดเลย
แต่เสียงไม่มีแล้วตอนนี้ ไปดูต่อครึ่งหลัง
พี่เบส ตัดชุดให้หน่อยดิสปอนเซอร์หน่อย นี่
เอาละเริ่มขึ้นมาครับ
ฮะ พวกตัดให้
บังนพลิตครับตีบอลมาให้กับรถถังรถถังจ่ายไปเพชรสุริยาครับ
มันไม่พอกัน ตัดใหม่ได้ไหม
คืนมาที่น้องชายน้องชายเตะออกแม่งเลย บอลที่นินเมืองพลครับตีบอลมาที่ฝั่งขวาของสองสิงห์แทงบอลมาที่กลางสนามครับ โอ้สวยต่อวันนี้ครับหมายเลขเก้ายังไงครับหมายเลขเก้าของสองคำสิงห์ พี่บาสทุ่มให้ลูกชายครับ โบ๊ทครับขึ้นมาเล่นกับพ่อยังไงครับ แม่มันจุกครับตัดบอลไม่ได้แสงอาทิตย์จ่ายออกมาให้กับป้าครับ โบนน้อยโยกแม่ติดครับเอาแล้วครับสองคำสิงห์ตัดบอลไม่ได้หมายเลขเก้าราจีมาแล้วแทงออกมายังไงสองคำสิงห์โอ้โห
โอ้ ไม่อยากให้พูด
มีคนครับโยกบอลครับโด่งมานาวินครับดักมาไม่ได้แต่มีบอลที่พัทยาสุริมานาวินเอาแล้วครับโดนตัดมาไม่ได้บอลที่น้องโบ๊ทครับ หลากจี้มาแล้ว โยกยังไงครับ ปัดมาติดครับ หมายเลขเก้ากระโดดมาสองคำสิงยังไงครับโอ้โห ยิงแป้งครับตรงนี้ครับผลระหว่างช่วงเช้าเลย ดินมงคลครับจ่ายบอลมากับน้องโบ๊ทครับหมายเลขเก้าเจอกับบางยาครับบางยาโดนแหวกมาแล้วโอ้โหน้องโบ๊ทครับแหวกสองจ่ายออกมาให้กับบังบา ขาอ่อนไปแล้วทุ่มครับของสองคำสิงจะมาสักหนึ่งประตูหรือเปล่าหมายเลขห้ายังไงครับดึงหน้า ต่อมาที่ฝั่งขวา ดูบอลขึ้นมาเอาแล้วครับบอลที่น้องโบ๊ทครับหมายเลขเก้าครับยิงไกลแล้วแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อย เก้าครับยิงไกลแล้ว แล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหครับ ยิง บอลที่นาวินครับนาวินแทงออกมาให้กับรถถังครับสองสี่ได้โต้แล้วสองสี่ที่เดินแทงในจังหวะนี้ตีลงมาที่ฝั่งขวาของสองสี่ครับ คืนมาที่บังบาสครับพี่บาสพี่บาสยิงแม่แต่ไม่ได้สับครับตรงนี้สมรักสองสิงห์ยังไงครับสมรักดื่มมาให้กับลูกชายยิงลูกนี้
ใจเย็น
โบ๊ทใจเย็น
ผิดที่ประตู เปลี่ยนประตูดิ ประตูมันเล็กไป
มีอัดฉีดเพิ่มนะครับมีอัดฉีดเพิ่มครับครับของสองสิงห์ตีบอลขึ้นมาครับ ครึ่งหลังเล่นดีสำหรับสองสิงห์ครับบอลที่สมรักสองสิงห์ครับดีออกมาแล้วจะจอมาเลยค่ะยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหครับ ต่อบอลอย่างสวยงามเลยครับ วันนี้ นะครับนาวินครับจ่ายบอลมาให้กับแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์เลี้ยงไปครับเอาละครับน้องโบ๊ทครับหมายเลขเก้าครับยังไง เอาละครับบอลที่สองสี่ครับ ล็อกมาอยู่ที่น้องโบ๊ทหมายเลขเก้ายิงลูกนี้ติดบล็อกหมายเลขยิงลูกนี้ คุณมาผมไปครับคุณมาผมมาเอา เอาละครับบอลที่ฝั่งขวาของสองสิงห์ครับ ตีบอลมาที่หมายเลขห้าที่ขวาตัวตีเสมอครับเปลี่ยนมาที่เบอร์สามครับบอลชิงหนึ่งสองครับ จ่ายมาเบอร์สามยังไงหักเข้ามาโอ้โห สมล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองประตูต่อสองครับครึ่งแรกครับสามสิงห์นำก่อนสองศูนย์ครับแหมครึ่งหลังสอง สองสี่ครับตีเสมอเฉยเลย นะครับเข้าสู่ยาง ตอนนี้อยู่ที่หมายเลขสามครับของสองสิงห์ครับจ่ายบอลมาที่เซนห้าครับนะครับแทงมาที่หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดของสองสิงห์แทงบอลมาให้กับสสมรักสองสิงห์ครับยังไงครับสมรักยังคอมบอลได้เข้ามาแหมรถถังสกัดไม่ได้บอลที่หมายเลขแปดโอเคครับที่บอลครับจังหวะนี้บอลที่สองสิงห์ครับหมายเลขห้าจ่ายมาเบอร์สามยังไงครับยังคอมบอลได้ครับคืนมาที่ผู้เล่นหมายเลขห้าครับของสองสิงห์ จ่ายบอลมาที่หมายเลขแปดครับของสองสิงห์จ่ายมาที่น้องโบ๊ทครับทำชิ่งกับพ่อโอ้โหติดครับแสงอาทิตย์ครับยังบอลไม่ได้ แสงอาทิตย์ยังไงครับลูกนี้ จ่ายบอลมาที่ รถถังจิตรเมืองนนท์คืนมาโอ้เพชรสุริยาครับทิ้งมาลูกนี้อ่าสองสิงห์ครับเทบอลไม่ได้เบอร์สามครับ โอเคครับ จบเกมการแข่งขันครับ
จบเกม
ลูกซันดินสองสองคำสิงห์สองครับอ่าตบมือให้สองทีมด้วยครับ นะครับแพ้แล้วอยากให้ใครในคู่นี้
ไม่มีคนฝั่งผมไม่มีคน
เป็นเพราะหนูมาแท้
ใช่ เยี่ยมเลยกองเชียร์ดีมีใจไปว่าขึ้น ปล่อยให้รู้เปล่าที่ปล่อยให้ หมดตักอะ โบ๊ทแม่งได้บอลผิวที่ผาย
ๆอยากไปเชียร์มวยเชียร์พี่อย่างเงี้ยตีตี
ได้เลย
<laughs>
ที่ญี่ปุ่นน่าจะอาจจะที่ญี่ปุ่น
ได้
รอปีหน้าที่ญี่ปุ่น
ได้ไปแน่
ไปแน่ได้เลยเชิญเชิญ
เสมอค่ะ เห็นไหมบอกแล้วถ้าแข่งมวยหนูก็ชนะอยู่ดี
เฮ้ย เอ็ม วี พี
อุ้ย
ยิงไม่ค่อยเข้า
อุ้ยไม่ได้ตรงไหนก่อน
ไม่รู้ ถามดู
เขาเขาดิวกับเจ้าของสนามมาเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> พ่อได้ เอ็ม วี พี
โอ้โห เอ็ม วีพี
จริงจริงของจริง
จับบอลพันเก้าร้อยแปดสิบแปดครั้ง
เข้าลูกเดียว
เข้าลูกเดียว
เอา
คุณได้ เอ็ม วี พี อ่ะ ใครเป็นคนใครเป็นคนให้รางวัลนี้คะ
พ่อพ่อพ่อ
พ่อเนี่ย คุณพ่อลูก
อ๋อ พ่อพี่รถถัง
เออพ่อตาพ่อตา
เขากลัวให้ลูกแล้วก็เดี๋ยวหาว่าลำเอียงก็เลยอ่ะให้สมรักก็ได้
เกียรติมากเป็นเกียรติมากขอบคุณนะ
เป็นเกียรติเหมือนกันค่ะติดตามพี่อยู่
น้องรถถังเนี่ย บนเวทีดุดันนะแต่ตัวจริงน่ารักครับน่ารักครับให้เจริญเจริญแล้วก็ปีนี้ค่าตัวสิบล้านบาทปีหน้าก็ขอให้เป็นค่าตัวยี่สิบล้านบาทต่อครั้ง
ได้เลยครับได้ครับ
หรือว่าเราเลิกทำ YouTube ไหมแล้วก็
ไม่ต้องเลยทำเลยดีแล้วอย่ามาแย่งผมเลย
อ๋อเพื่อนหนูจะเป็นนักมวยหญิงเพื่อนหนูจะเป็นนักมวยหญิงที่ได้สิบล้านบาท
กว่าผมจะขึ้นมาได้ครับ กว่าผมจะขึ้นได้เนี่ยค่ายพ่อเจ๊งไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
มันไม่ได้ขึ้นง่ายๆ
คิดเออมันไม่ได้ขึ้นเลยนะ
เออ
เขาคุยกันเป็นนักมวยอ้าวเนี่ยเขาจะเตะต่อแล้วเราก็ไม่ออกเนาะเออ
เรายืนเต็มสนามเลย
เราก็ มาเขาใครจะมากล้าเอาสนามคืนนักมวยอยู่นี่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เตะบอลเสร็จแล้วนะคะก็สรุปผลนะคะก็คือ สองสอง เท่ากันสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเราจะต้องปิดคลิปกันแล้วเพราะว่าเราต้องไปถ่ายรูปบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าอยากเห็นฟุตบอลอีกก็คอมเมนต์เยอะๆแชร์เยอะๆบ๊ายบาย